นี่ไม้คนเหมาอะเนี่ย
ผมกดใส่โทรศัพท์แล้วถ่ายรูปก็ได้ไม่ใช่พี่ กดตรงเนี้ย
ไม้คนเหมา
มันลืมเหรอ เดี๋ยวเราต้องรอดูคลิปสดนะ เดี๋ยวมาผมมาพี่วางแผนไว้นะผมเตรียมแล้ว ต้องรอให้มันใกล้ๆเสร็จงานก่อนพี่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมันไอ้นี่
มันไปไหนอะ เฮ้ย มา เข้ารายการ
โหมดอะไรก็โหมดเลย
เออมึงเข้ารายการหน่อยดิ
ดูว่าไหน
เยี่ยวก็ไม่ได้เหรอ
เข้ารายการ เออ นะฮะ สวัสดีครับ เออเข้ารายการนะเรา สวัสดีทักทายหน่อย แล้ว
สวัสดีครับ
เออ ตอนนี้ช่างเจทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังไล่ลำโพงอยู่ครับ
เหรอ กี่ดอกเนี่ย กี่ดอกทั้งหมดกี่ดอกครับเนี่ยที่กำลังใส่ กี่ดอกครับ
โหลครับ
<laughs>
ไม่เยอะโหลเดียว
อ๋อ เป็นดอกกี่นิ้วครับเนี่ยบางทีแฟนๆสงสัยว่าดอกกี่นิ้ว ดอกกี่นิ้ว
หกนิ้วครับ
เออไม่ต้องถามตอบเขาสิ
อืม
<laughs> รายการรายการต้องอ่านรายการ นี่เป็นดอกยี่ห้ออะไรครับเนี่ย หืม
ครับ
ดอกยี่ห้ออะไรอันเนี้ย
อ๋อดอกพีครับ
เหรอถ้าเพื่อนๆอยากสนใจเนี่ยราคาดอกเท่าไหร่เนี่ย
จำไม่ได้ครับ
ราคา ราคาดอกเท่าไหร่ อ้าวพูดไม่ได้ราคาดอกเท่าไหร่ <laughs> ดอกเท่าไหร่นี่ดอกเท่าไหร่ ไฟช็อตไปแล้วไอ้เหี้ยนน <laughs> ดอกอะไร เงียบ สวัสดีครับคุณ บีพี่บีเคที่บัส เป็นไงบ้างฮะทางโน้นออสเตรเลีย จำเจได้ปะ เจที่เคยจัดมึงในกอหญ้า <laughs> ฮะจำเจได้ปะเจที่เคยจัดในกอหญ้า ฮะเป็นไงบ้างตอนนี้ของนอกดีไหม นี่ครับตอนนี้กำลัง ใส่ลำโพงซ่อมลำโพงกันอยู่ครับ พี่น้องมาอีกแล้ว พี่น้องชวนอีกแล้วสวัสดีครับพี่น้อง
น้องไหนน้องเจนมอ่ะ
น้องน้อง ออกสื่อ <laughs> อาร์ตมาไทยเมื่อไหร่ บอกด้วยว่ากลับมาไทยเมื่อไหร่ <laughs> พี่น้องบอก เอฟ ซี พี่เจ ช่วงนี้เจออกสื่อบ่อยครับ
น้องไหนน้องเจนมอ่ะ
เออ
อ๋อ น้องอ่ะ
สวัสดีพี่น้องก่อนดิเร็ว
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> เอาอะไรไปเดือนหน้ามีอะไรบ้างอ่ะ เอา iPhone แปด มาฝากเลยอยู่ไปก่อนอยู่ให้รอ iPhone แปด ออกก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังพา ทุกท่าน มาดูการ ซ่อมเครื่องเสียง กับช่างเจครับ ช่างที่สูงหนึ่งร้อยสิบถ้วน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ไม่ใช่ต้องหนึ่งร้อยสิบ <laughs> ต่อกลับมาแค่สองอาทิตย์
แต่แป๊บมันโกง
อ๋อ คงไม่แน่ไม่น่าจะไปครับพี่บีปีนี้ ไบเทคบางนา <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้คือที่เห็นนี่คือไม่ได้เพิ่มเติมครับคือซ่อมบำรุงเฉยๆ ฝากไลค์เป็นกำลังใจให้ช่างเจด้วยครับช่างที่สูงร้อยสิบ <laughs> ฝั่งนี้ก็ เลื้อหมด เลื้อหมดนะครับ นี่ ดีไหมครับ อ๋อ อ๋อที่บ้านเปิดสวนสัตว์เหรอไม่ได้เปิดครับเลี้ยงนกเลี้ยงนก นกมันพูด นกอยู่ในกรงหนูไม่รู้ว่าเห็นว่าหนู เลี้ยงนกอยู่ครับ <laughs> ไม่ได้เปิดสวนสัตว์เลี้ยงนกเลี้ยงไก่ นกไก่หมาเลี้ยงหมด เสียงสัตว์มันคงเยอะเราถามที่บ้านเปิดสวนสัตว์หรือเปล่า นกไก่มีครบ รถเดิมๆเพิ่มเติมนิดหน่อยแน่พี่บีแน่ แน่ แน่แน่แน่ สองปีที่แล้วยังแปะอยู่เลย ยังแปะอยู่เลย สองปีที่แล้ว รถจอดรถเดิมๆเพิ่มเติมนิดหน่อย <laughs> นกไก่มีหมดนี่ ไม่ต่างอะไรกับสวนสัตว์ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ทุกคนครับ ตอนนี้ด้านหน้ารถก็รื้อไปบ้างแล้วนะ รื้อไปแถวกลางก็รื้อไปหมด แล้วก็ไปตรวจสภาพมา เบรกต้องติดตาม ต้องติดตามที่ไหน ตายแล้ว ดูช่างเจเกาะติดช่างเจทำงานเลย
อ๋อฝั่งนี้มีปอกยางนี่หว่า
แกนยาวกว่าเหรอ
เออมันมีปอกยางไงแต่ฝั่งนู้นมันจะเหล็ก
อ๋อแสดงว่ามันทำหายดิ แสดงว่าทำหายดิ ยางอ่ะ ถึงรูดออกมา ลืมไปแล้ว
เมื่อวานตอนทอดไม่มีนะอันนู้นน่ะ
มีแต่ไม่มีมันจะไอ้นี่ได้ไงล่ะ มือสั่นเลย เร็วๆนี้ว่าจะซื้อไม้กันสั่นละ ไม่ไหว ได้ไหม
ของเก่ามันพี่เบนซ์อ่ะมันจะทุบอย่างนี้ เนี่ยทาเก่าเลย
มันผุบ ก็ขึ้นไปหน่อยเนี่ยปรับไอ้นี่ให้ขึ้นไปนิดนึงก็ได้แล้วเนี่ย อุ้ย
ร้อน
ร้อนว่ะ
กระจกเก่าพี่อยู่ท่านี้เลยนะข้างหน้าผุบแล้ว
ไอเนี่ยด้านหลังมันต่างกันนิดเดียวนะเนี่ย
อย่างนี้
ไอรูแผนก็เอามาดูดิ อุ้ยหลุดไปแล้วเนี่ยมันอยู่ระดับเนี้ยที่มันจับมาแกะ แต่ว่ามันก็
มันจะอยู่อย่างนี้ติดอ่ะดิพี่เบน
ไม่ใช่ อันนี้มันผุบเข้ามาแต่ว่าให้ขึ้นไปให้เหล็กเนี่ยได้อยู่
ได้
เออ
อ๋อก็เอาเอาเลยเอาเลยดิ
แต่ต้องจับท่าเมื่อกี้ดิมันต้องคลายนี่ก่อนจับไม่ได้มันร้อน
จุ่มน้ำนะ
บาย